สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับผมมีวัตถุมงคลนะครับเกจิชื่อดังนะครับหลายคณาจารย์เลยนะครับมาแบ่งปันกันนะครับก็นะครับมาเริ่มรายการแรกครับในวันนี้กันนะครับวันนี้ก็มีนะครับรูปบูชานะครับขนาด เอ สี่ นะครับหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับมาแบ่งปันกันด้วยครับรูปบานนี้ครับออกในนามนะครับอ่าโรงเรียนอนุบาลเนินขามครับเป็นขนาดเท่า เอ สี่ แบบนี้เลยนะครับสวยเลยนะครับพี่นะรูปบานนี้นะครับมีลันเลขกำกับชัดเจนนะครับอ่ารุ่นนี้ครับแล้วก็มีลายน้ำชัดเจนเลยครับมีปั๊มยันนูนะครับหลวงพ่อกวยครับยันนะครับอ่ายันครูนะพี่นะอ่าดวงแก้วแบบนี้ครับสารพัดนึกแล้วก็จะมียันครูครับยันใบพัดของหลวงปู่สุขแบบนี้เลยนะครับออกปีหกสองนะครับอ่าด้านหลังปั๊มนะครับสองมหาบารมีครับอ่าอนุบาลแบบนี้ครับโรงเรียนอนุบาลเนินขามนะครับสองมหาบารมีชัดเจนเลยนะครับสวยเลยนะพี่นะรุ่นนี้ครับเกจิร่วมเสกหลายคณาจารย์เลยนะครับรุ่นนี้ครับหลวงพ่อวิชานะครับวัดชอนทุเรียนหลวงพ่อผาวัดโคกดอกไม้ครับหลวงพ่อประทวนนะครับอ่าวัดปากของมะขามเท่านะครับหลวงพ่อนงวัดสว่างวงเกจิชื่อดังนครสวรรค์นะครับหลวงพ่อกำจัดวัดป่าสักนะครับหลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอหลวงพ่อโฉมวัดเขาปัทวีนะครับรวมเสกนะพี่นะรุ่นนี้ครับอ่ารูปบูชานะพี่นะวันนี้ผมได้เข้ามาทั้งหมดสองใบนะครับอ่าก็จะมีนะพี่นะเลขหกสามนะครับแบบนี้เลยนะครับมีเลขหกสามนะครับแล้วก็อีกเลขหนึ่งนะครับจะเป็นเลขนะพี่นะอ่าอีกเลขหนึ่งจะเป็นเลขหนึ่งสองหนึ่งนะครับอ่ามีเข้ามาแบ่งปันนะพี่นะสองใบนะครับขนาดเท่า เอ สี่ นะครับใส่กรอบสวยเลยนะครับพี่นะอ่าใส่กรอบสวยเลยนะครับแบ่งให้นะครับบานละสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับรูปบูชาหลวงพ่อกวยหลวงปู่สุขนะครับสองมหาบารมีนะครับอ่าแล้วก็รายการต่อมาเลยนะครับมาที่รายการนะครับเหรียญนะพี่นะอ่ามาที่รายการเหรียญนโมตาบอดนะครับรุ่นศิษย์มีหลักหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับอ่าเหรียญรุ่นนี้ครับออกปีหกหกย้อนยุครุ่นล่าสุดของเหรียญนโมตาบอดเลยก็ว่าได้นะครับเหรียญสวยนะครับพี่นะรุ่นนี้ครับย้อนยุคแกะบล็อกปีหนึ่งห้านะครับอ่าเป็นเนื้อทองแดงเถื่อนครับอ่าเนื้อทองแดงเถื่อนนะพี่นะเหรียญนะครับหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับอ่าจังหวัดชัยนาทนะครับด้านหลังครับเป็นเหรียญนะครับอ่าเป็นหลังนโมตาบอดนะครับเหรียญรุ่นนี้ครับอ่าเหรียญหลวงพ่อกวยเหรียญกลมนะครับนโมตาบอดปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับพี่นะรุ่นนี้ครับอ่าปีหกเจ็ดนะครับขออภัยครับเหรียญหกเจ็ดรุ่นศิษย์มีหลักนะครับนะโมตาบอดนะครับณตันโตนะโมตันติตันติตันโตนะโมตันตันครับเนื้อลมดำเถื่อนนะครับเอาไปเหรียญละสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับพี่นะเหลือยอดมาแบ่งปันนะครับทั้งหมดสามเหรียญแล้วนะครับบวกบางๆจากวัดให้เลยนะครับจองจากวัดเหรียญละสามร้อยครับแบ่งให้ ส มร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นครับปีหกเจ็ดน่าสะสมเลยนะครับเพราะว่าเป็นนะครับรุ่นแรกอ่าเป็นรุ่นสามนะครับที่มีการจัดสร้างย้อนยุคนะครับรุ่นแรกปีสี่แปดรุ่นสองปีหกสามแล้วก็รุ่นสามปีหกเจ็ดนะครับรุ่นนี้ครับอ่าแล้วก็รายการต่อมาครับมาที่รายการเหรียญหลวงพ่อวิชัยนะครับร้อนแรงมากครับเหรียญรุ่นนี้ครับพี่ๆนะ อ่าเหรียญรุ่นนี้ครับเป็นเหรียญนะครับช่อชัยพฤกษ์รุ่งเรืองหลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นนะครับเนื้อนวะโลหะแก่เงินหน้ากากเงินลงยาแดงนะครับรุ่นนี้สร้างน้อยมากนะครับเนื้อนวะโลหะแก่เงินครับอ่ารุ่นนี้มาพร้อมกล่องกำมะหยี่เดิมๆด้วยนะครับนวะโลหะแก่เงินนะครับลุ้นลงยาสร้างหนึ่งร้อยยี่สิบเหรียญเองนะครับสร้างน้อยเลยนะครับรุ่นนี้ครับอ่าลงยาแดงนะครับรันเลขกำกับชัดเจนองค์นี้เลขสามสามครับอ่าองค์นี้เลขสามสามครับพี่นะเลขสวยเลยนะครับผมนำไปใส่ตลับมาให้นะครับอ่านำไปใส่ตลับมาให้ด้วยนะครับสวยเลยนะครับรุ่นนี้ครับหน้ากากเงินบริสุทธิ์จมูกโด่งๆเลยนะครับลงยาแดงครับร้อนแรงมากนะครับณตอนนี้เหรียญนวะทั่วไปครับไม่ลงยานี่ก็เล่นกันพันสามพันสี่แล้วนะครับอ่าเหรียญรุ่นนี้น่าเก็บเลยนะครับเอาไปเหรียญละ สองพัน บาทพอครับเลขสวยนะพี่นะ เหรียญละ สองพัน บาทจัดส่งฟรีนะครับเหรียญช่อชัยพฤกษ์รุ่งเรืองหลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นนะครับอ่าแล้วก็รายการต่อมานะครับมาที่รายการเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองนะครับอ่าเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าออกในนามโรงเรียนชัยนาทพิทยาคมปีสี่สิบนะครับรุ่นนี้ครับวาระพิธีปลุกเสกดีมากนะครับหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระหลวงปู่ณวัดหนองบัวมานั่งปกนะครับที่นะครับโรงเรียนนะครับพี่นะอ่าโรงเรียนชัยนาทพิทยาคมจังหวัดชัยนาทนะครับรุ่นนี้ครับวาระพิธีครั้งยิ่งใหญ่เลยครับเหรียญใหญ่นะครับรุ่นนี้จะมีทั้งหมดสามพิมพ์ครับพิมพ์เล็กพิมพ์กลางองค์นี้พิมพ์กลางครับแล้วก็จะมีเหรียญใหญ่นะครับพิมพ์กลางนี่ถือว่านะครับกำลังห้อยเหมาะนะครับเด็กห้อยแบบนี้ครับผู้หญิงห้อยเหมาะเลยนะครับอ่าสวยนะพี่นะหลวงปู่สุขวัดปากคลองนะครับเอาไปเหรียญละสามร้อยบาทครับเหรียญรุ่นนี้นะพี่นะมาพร้อมตลับเดิมๆให้ด้วยนะครับเหรียญหลวงปู่สุขนะครับอนุสรณ์หนึ่งร้อยห้าสิบปีหลวงปู่สุขนะครับพี่นะสวยเลยนะครับอ่าแล้วก็รายการต่อมานะครับ รายการต่อมาเลยครับผมมีนะพี่นะเป็นเหรียญนะครับเม็ดแตงนะครับรุ่นแรกมีโชคมีชัยครับรุ่นนี้ครับชื่อรุ่นดีนะพี่นะเนื้อทองแดงรมดำนะครับสร้างทั้งหมด หกพัน เหรียญนะครับรายการลุ้นนะครับรายการร่วมบุญเหรียญละหนึ่งร้อยนะครับจากวัดนะพี่นะเหรียญรุ่นนี้ครับเป็นเหรียญลุ้นเดิมๆจากวัดนะครับยังไม่ผ่านการแกะสองลุ้นนะพี่นะนำไปลุ้นเลขสวยนะครับผมมีเหรียญตัวอย่างให้ชมนะครับหนึ่งองค์นะครับเม็ดแตงมีโชคมีชัยหลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นนะพี่นะสวยเลยครับเม็ดแตงกฐินปีหกห้าสร้าง หกพัน เหรียญนะครับอ่าเหรียญรุ่นนี้ครับเด็กห้อยได้นะครับด้านหลังเป็นหลังยันคูของหลวงพ่อวิชัยนะครับ ปีหกห้ามีโชคมีชัยครับเหรียญนี้แกะลุ้นแล้วเอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับอ่าแล้วก็ยังไม่แกะลุ้นเอาไปสองร้อยนะครับแบ่งปันให้เลยนะครับพี่นะ แบ่งปันให้เลยนะครับเม็ดแตงมีโชคมีชัยหลวงพ่อวิชัยครับ แล้วก็รายการต่อมาครับหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับวันนี้ได้เข้ามาสองเหรียญครับปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับหลายๆท่านถามหาเป็นจำนวนมากเลยนะครับเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับเขมโกครับเนื้อนวะโลหะนะพี่นะ เนื้อนวะโลหะเหรียญรุ่นนี้ครับผมมีทั้งหมดสองเหรียญนะครับรุ่นนี้ครับพระดีอีกหนึ่งรุ่นที่น่าเก็บเลยนะครับหลวงพ่อเกษมเขมโกปลุกเสกนะครับหลวงพ่อกวยครับหลวงปู่โตะแล้วก็เกจิชื่อดังนะครับรวมเสกหลายคณาจารย์เลยนะครับรุ่นนี้ครับรุ่นสุขเกษมนะครับปลุกเสกณอุโบสถนะพี่นะ วัดศรีวิชัยวัฒนารามนะครับรุ่นนี้ครับรุ่นนี้วาระพิธีดีมากนะครับวาระพิธีครั้งยิ่งใหญ่เลยนะครับปีหนึ่งแปดออกพร้อมกันกับเหรียญหลวงปู่สุขสุขเกษมปีหนึ่งแปดนะครับสวยเลยพี่นะเหรียญรุ่นนี้ครับมีสองเหรียญนะครับเอาไปเหรียญละหกร้อยนะครับเหรียญละหกร้อยบาทเท่านั้นครับหลายๆท่านถามหานะพี่นะรุ่นนี้ครับน่าเก็บเลยนะครับเหรียญก้มนะครับหลวงพ่อเกษมเขมโกครับเนื้อนวะโลหะปีสองพันห้าร้อยสิบแปดครับ แล้วก็รายการต่อมาครับวันนี้ผมได้เหรียญหลวงพ่อสามนะครับพุทธศิลาปีสองหนึ่งสภาพสวยเดิมเลยครับพี่นะองค์นี้ครับสภาพถือว่าสภาพสวยแล้วกันนะครับพี่นะพุทธศิลานะครับอ่ารุ่นนี้ครับหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับรวมปลุกเสกนะพี่นะเหรียญพุทธศิลานะครับวัดโพงามปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับได้เข้ามาเหรียญเดียวนะครับเหรียญรุ่นนี้ก็ถือว่าเริ่มเริ่มหมุนเวียนได้น้อยแล้วนะครับน่าเก็บเลยนะครับเอาไปเหรียญละสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครับพุทธศิลาปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับรุ่นนี้ครับวัดโพงามนะครับสวยเลยนะพี่นะหลวงพ่อกวยร่วมเสกพระดีราคาจับต้องได้นะครับรุ่นนี้ครับ แล้วก็ต่อมานะครับมาที่รายการนะครับ มาที่รายการเหรียญยืนถือไม้เท้านะครับรุ่นนี้ครับเป็นของหลวงปู่เผือกนะพี่นะอ่าเหรียญนี้สวยเลยพี่นะเหรียญยืนถือไม้เท้านะครับหลวงปู่เผือกนะครับวัดสาลิโขนะครับรุ่นนี้ครับอ่าก็ได้กล่าวกันว่านะพี่นะหนังไม่เหนียวครับอย่าไปเที่ยวสาลิโขนะครับนักเลงเก่าครับทราบกันดีนะครับเหรียญนี้สวยเลยครับไม่ทันหลวงปู่เสกนะครับแต่รุ่นนี้ครับหลวงพ่อสมภพนะครับอ่าศิษย์เอกครับพี่นะของนะครับหลวงปู่เผือกท่านนะครับเป็นผู้ปลุกเสกนะครับว่ากันว่านะพี่นะหลวงปู่เผือกท่านนะครับอ่านะครับได้ทรงนะครับอ่าทรงวิญญาณนะพี่นะมาปลุกเสกที่นะครับล่างครับของหลวงพ่อสมภพนะพี่นะสวยเลยนะครับรุ่นนี้ครับเหรียญสวยออกปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับรุ่นนี้ครับเหรียญหลวงปู่เผือกพระดีราคาจับต้องได้นะครับเอาไปเหรียญละนะครับพี่นะสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครับเหรียญนี้นะพี่นะ หลวงปู่เผือกวัดสาลีโขครับพระดีราคาจับต้องได้นะครับรุ่นนี้ครับแบ่งปันให้เลยนะครับบวกบางๆนะพี่นะรุ่นนี้ครับแล้วก็รายการต่อมานะครับมาที่รายการรูปถ่ายหลวงพ่อวิชัยนะครับวัดหัวเด่นนะครับปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบหก นะครับรุ่นนี้ครับรูปไตรมาสนะครับหลวงพ่อวิชัยนะครับมีทั้งหมดสองบานนะครับสร้างน้อยมากครับสร้างรวมกันแค่หกร้อยกว่าบานเองนะครับรูปบานนี้ครับเป็นรูปถ่ายไตรมาสปีหกหกนะครับหลวงพ่อท่านปลุกเสกตลอดไตรมาสนะครับด้านหลังเป็นหลังสิงห์นะครับไตรมาสหกหกมีเกศาหลวงพ่อวิชัยด้วยนะครับบานนี้ฉากสีบานนี้ฉากขาวดำครับแบ่งให้นะพี่นะบานละสี่ร้อยบาทเท่านั้นครับบวกบางๆให้เลยนะครับบานละสี่ร้อยบาทนะพี่นะรูปถ่ายไตรมาสหลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นนะครับแล้วก็ต่อมานะครับมาที่รายการนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับปีสามเก้ายุคต้นนะครับของหลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อยนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานรุ่นนี้ครับหลวงพ่อนงท่านนะครับเป็นผู้จัดสร้างนะครับพี่นะ สายตรงนะครับหลวงพ่อหลวงพ่อเงินนะพี่นะหลวงพ่อนงท่านนะครับหลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อยโพทะเลจังหวัดพิจิตรนะครับสวยเลยนะครับองค์นี้ครับ องค์นี้เป็นพิมพ์นิยมนะพี่นะฐานนะครับฐานเป็นตุ่มแบบนี้ครับพี่นะสวยเลยนะครับเอาไปองค์ละสี่ร้อยบาทนะพี่นะปีสามเก้าครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานออกในนามวัดทุ่งน้อยนะครับ รุ่นนี้ครับประสบการณ์มากมายเลยนะครับ แล้วก็รายการต่อมาครับมาที่รายการพระผงหน้าเสือนะครับยุคต้นหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูนนะครับรุ่นนี้ออกปีห้าหนึ่งนะพี่นะหน้าเสือรุ่นนี้ครับก็จะมีนะพี่นะขนเสือนะครับแปะนะครับรอบองค์เลยนะครับแล้วก็จะมีเกศาหลวงพ่อหวั่นนะครับ มีเกศามีจีวรหลวงพ่อหวั่นนะพี่นะสร้างน้อยมากนะครับสร้าง หนึ่งพันห้าร้อย องค์นะครับรันเลขกำกับชัดเจนทุกองค์ครับองค์นี้เลขหนึ่งหนึ่งห้าหกนะพี่นะ เลขหนึ่งหนึ่งห้าหกนะครับมีติดหนังเสือด้วยนะครับสวยเลยนะพี่นะองค์นี้ครับแบ่งบูชาให้นะครับองค์ละสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับอองค์ละสี่ร้อยบาทจัดส่งฟรีนะครับพี่นะหน้ากากเสือหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูนนะครับเกจิชื่อดังจังหวัดพิจิตรนะครับยุคต้นครับแล้วก็รายการต่อมาครับรูปถ่ายหลวงพ่อวิชัยนะครับปีหกสามนะครับได้มาหนึ่งบานนะครับพี่นะบานนี้หายากมากครับเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อวิชัยยันคู่นะครับมาพร้อมสายสิญจน์เดิมๆจากวัดมาพร้อมนะครับจีวรปั๊มยันสิงห์นะครับรูปบานนี้ออกปีหกสามนะครับรันเลขกำกับชัดเจนครับองค์นี้เลขสองสี่แปดสองนะครับเลขสวยเลยนะครับพี่นะ สร้างทั้งหมด สองพันห้าร้อยหกสิบสาม บานตามพศนะครับรูปถ่ายหลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นนะครับฉากยันคู่แบบนี้ครับแบ่งให้นะครับบานละสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครับซีนเดิมๆจากวัดเลยนะพี่นะไม่ผ่านการแกะครับสองร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับ แล้วก็รายการต่อมาเหรียญกะไหล่ทองหลวงพ่อกวยครับปีหกแปดก็มีนะครับเหรียญกะไหล่ทอง สามเค อ่ะ สองเค นะครับเหลือทั้งหมดสามองค์สุดท้ายแล้วนะครับปีหกแปดรุ่นนี้ครับสร้าง สามหมื่น เหรียญเท่านั้นครับกะไหล่ทองแบบนี้ครับพี่นะ สองเค นะครับกะไหล่เงินกะไหล่ทองปัดเงาแบบนี้นะพี่นะสวยเลยนะครับรุ่นนี้สร้างแค่หลังหนุมานแบบเดียวครับแบ่งให้นะครับองค์ละแปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่นะเหรียญกะไหล่ทองหลวงพ่อกวยนะครับปีหกแปดรุ่นล่าสุดนะพี่นะสวยเลยนะครับ อ่าแล้วก็รายการต่อมานะครับมาที่รายการครับเหรียญกงจักรหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูนนะครับกงจักรปีใหม่หลวงพ่อหวั่นครับรุ่นนี้ครับอ่าออกในช่วงวาระปีห้าเก้าหกศูนย์ครับแหนบปีใหม่นะครับอ่าแหนบปีใหม่เนื้ออัลปาก้าเอาไปหนึ่งร้อยบาทแล้วกันนะครับองค์นี้ครับอ่าแหนบกงจักรนะครับอ่าแหนบกงจักรหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูนครับทันตัวหลวงพ่อหวั่นท่านปลุกเสกครับเอาไปองค์ละหนึ่งร้อยนะพี่นะ แล้วก็ต่อมานะครับมาที่รายการเหรียญนะครับเม็ดยาเจ้าสัวปีห้าเก้าหลวงพ่อหวั่นครับผมจะมีเนื้อทองแดงกับทองเหลืองนะครับทองเหลืองอ่าทองแดงนะครับจองจากวัดห้าสิบบาททองเหลืองจองจากวัดหนึ่งร้อยบาทครับผมขอแบ่งเป็นคู่แล้วกันนะครับอ่าแบ่งเป็นคู่แล้วกันนะพี่นะเหรียญเม็ดแตงครับอ่าเม็ดแตงเม็ดยาแบบนี้นะพี่นะ อ่าเม็ดยานะครับรันเลขกำกับชัดเจนครับแบบนี้เลยนะครับ เอาไปคู่ละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครับแบ่งให้ราคาทุนเลยนะครับอ่าองค์นี้ครับคู่ละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ อ่าแล้วก็ต่อมานะครับมาที่รายการเหรียญหลวงพ่อวันนะครับอ่าเหรียญหล่อหลวงพ่อวันกงจักรอ่าขออภัยครับเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญล้อแม็กนะครับเหรียญหล่อนะครับปีหกสองล้อแม็กอายุวัฒนมงคลครับแปดสิบห้าปีหลวงพ่อวันนะพี่นะ เหรียญนี้ครับสวยเลยนะพี่นะเหรียญก้มนะครับล้อแม็กนะครับ มีปั๊มยันนะครับชัดเจนนะครับเหรียญนี้ครับหล่อโบราณนะพี่นะเนื้อชนวนเก่าครับหลังยันครูนะพี่นะรันเลขกำกับชัดเจนเอาไปองค์ละนะครับสองร้อยบาทเท่านั้นครับเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อวันวัดคลองคูนครับเหรียญล้อแม็กนะพี่นะสวยเลยนะครับอ่ารายการต่อมาเลยนะครับมาที่รายการนะครับรูปหล่อหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับออกในนามนะพี่นะวัดสุทัศน์ปีห้าห้านะครับเหลือองค์สุดท้ายแล้วนะครับรูปหล่อรุ่นนี้ครับหลวงปู่ทวดนะครับเนื้อนวะโลหะนะพี่นะหลวงปู่ทวดนั่งบัวครับรุ่นนี้ครับเกจิร่วมปลุกเสกทั้งหมดสามร้อยคณาจารย์นะครับสวยเลยนะพี่นะรุ่นนี้ครับวัดสุทัศน์นะครับเนื้อนวะโลหะเก่านะครับแบ่งให้นะพี่นะองค์ละนะครับสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับพี่นะองค์นี้ครับสามร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับสวยเลยนะครับ อ่าแล้วก็ต่อมาครับมาที่รายการรูปถ่ายนะครับหลวงพ่อกวยสองมหาบารมีนะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองครับออกในนามโรงเรียนอนุบาลเนินขามนะครับรูปบานนี้เป็นฉากนะครับอ่าเป็นฉากนะครับรูปคู่นะครับอ่ารูปคู่ครับอ่ารูปเดี่ยวนะครับในกล่องคู่แบบนี้ครับอ่ารูปเดี่ยวนะพี่นะอ่ารูปเดี่ยวนะพี่นะในกล่องคู่นะครับอ่ารูปเดี่ยวในกล่องคู่ฉากสีขาวดำนะครับรุ่นนี้ครับสร้างน้อยเลยนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวผมหาใบรายการนะครับรูปเดี่ยวในฉากคู่ฉากขาวดำนะครับอ่ารุ่นนี้นะพี่นะอ่าอยู่ในรายการล่างนะครับรูปเดี่ยวนะครับในกล่องคู่นะครับอ่ารูปเดี่ยวในกล่องคู่ฉากขาวดำนะพี่นะบานนี้สร้าง สองพันห้าร้อย กล่องแบบนี้นะพี่นะจองจากวัดนะครับอ่าชุดละห้าร้อยนะครับอ่าจองจากวัดชุดละห้าร้อยนะพี่นะชุดนี้ครับ อ่าปกติผมจะแบ่งอยู่สี่ร้อยนะครับสี่ร้อยห้าสิบนะครับเอาไป สี่ร้อยบาทแล้วกันนะครับองค์นี้เฉลี่ยให้เลยนะพี่นะรูปถ่ายนะครับซี่เปียครับอ่าขาวดำนะครับหลวงปู่สุขนะครับพี่นะวัดปากคลองหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับสร้างทั้งหมด สองพันห้าร้อย บานนะครับบานนี้รันเลขหกหนึ่งนะครับเลขสวยเลยนะครับพี่นะ เอาไปบาทละสี่ร้อยบาทพอครับหายากแล้วนะครับ อ่าแล้วก็รายการต่อมาครับมาที่รายการนารายแปลงรูปนะครับอ่านารายแปลงรูปนะครับหลวงพ่อเกิดวัดเขาดินนะครับรุ่นนี้ทันตัวหลวงพ่อเกิดท่านปลุกเสกนะครับ เหรียญนารายแปลงรูปนะครับหลวงพ่อเกิดวัดเขาดินนะครับเกจิชื่อดังจังหวัดชัยนาทนะครับสวยเลยนะพี่นะเหรียญรุ่นนี้ครับเหรียญอ้ามนะครับหลวงพ่อเกิดวัดเขาดินนะครับด้านหลังเป็นหลังนารายแปลงรูปนะพี่นะเหรียญนี้ครับเอาไปเหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทพอครับ เหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครับพี่นะเหรียญนารายแปลงรูปนะครับ แล้วก็รายการต่อมาครับเหรียญหลวงพ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะนะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับจังหวัดปัตตานีนะครับรุ่นนี้ครับเหรียญรุ่นเมตตาหลวงปู่เขียววัดห้วยเงาะนะพี่นะ เอาไปเหรียญละสามร้อยนะครับ เหรียญละสามร้อยบาทเท่านั้นครับหลวงปู่เขียวห้วยเงาะทันตัวหลวงปู่เขียวท่านปลุกเสกนะครับพี่นะ ปีห้าห้าครับ แล้วก็ต่อมาเลยนะครับมาที่รายการสมเด็จกฐินนะครับสุดยอดประสบการณ์หลวงพ่อหวั่นปีหกหนึ่งนะครับองค์นี้ครับเนื้อนะพี่นะน้ำทองนะครับเป็นเหรียญหล่อครับเนื้อน้ำทองแป๊ดๆเลยนะครับองค์นี้ครับเอาไปห้าร้อยบาทพอนะพี่นะผิวน้ำทองครับผมจะมีองค์เดียวนะครับที่เหลือจะเป็นโซนสีดำนะครับเอาไปองค์ละห้าร้อยบาทเท่านั้นครับหาได้ยากเลยนะครับรุ่นนี้ครับด้านหลังรันเลขกำกับชัดเจนครับหลังแบบเหมือนหลวงพ่อหวั่นนะพี่นะสมเด็จกฐินสุดยอดประสบการณ์นะครับ แล้วก็ต่อมาครับมาที่รายการนะครับเหรียญปั้นย่อนะครับหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับรุ่นนี้ครับครบรอบนะครับมรณภาพหนึ่งร้อยปีชาตกาลครับรุ่นนี้จะออกในนะครับวันครบรอบมรณะหลวงพ่อท่านครับในวันที่ยี่สิบสามนะครับธันวาคมนะครับสวยเลยนะพี่นะรุ่นนี้ครับ องค์นี้จะเป็นเนื้อทองแดงครับอ่าเนื้อทองแดงปั้นย่อครับปั้นย่อก็คือเหรียญเขาจะนูนแบบนี้นะพี่นะเขาจะมีเหรียญปั้นย่อกับเหรียญแกะบล็อกโบราณนะครับพิมพ์แกะบล็อกโบราณนี่ก็ไม่ค่อยได้พบเห็นแล้วนะครับถือว่าหาได้ยากเลยนะครับพิมพ์ปั้นย่อนี่ก็นะครับเริ่มเริ่มหมุนเวียนน้อยแล้วนะครับรันเลขกำกับชัดเจนนะครับอ่ารันเลขกำกับชัดเจนครับด้านหลังเป็นหลังยันครูหลวงปู่สุขนะครับเอาไปเหรียญละสามร้อยบาทพอครับเหรียญรุ่นนี้นะพี่นะเหรียญละสามร้อยบาทเท่านั้นครับ เหรียญปั้นย่อนะครับหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับรุ่นนี้ครับเหรียญหลวงปู่สุขนะครับรุ่นนี้ครับปีหกหกจะมีสองรุ่นนะครับจะมีรุ่นร้อยปีนะครับกับรุ่นนี้ครับรุ่นนี้เป็นที่ระลึกครบรอบหนึ่งร้อยปีครับแต่ถ้าเกิดเป็นเหรียญนะพี่นะเหรียญก่อนหน้านี้ห่วงเชื่อมนะครับจะเป็นเหรียญย้อนยุคสองสี่หกหกนะครับ แล้วก็รายการต่อมาเลยนะครับมาที่รายการพระผงนะครับหลวงปู่ทิมวัดพระขาวครับรุ่นนะครับ รุ่นขุมทรัพย์ตลอดไตรมาสนะครับสวยนะพี่นะรุ่นนี้ครับปีห้าสองทันตัวหลวงปู่ทิมท่านปลุกเสกนะพี่นะ มีจีวรหลวงปู่ทิมนะครับชัดเจนเลยนะครับรุ่นนี้ครับมวลสารเน้นๆนะครับ ด้านหลังครับพี่นะจะเป็นหลังยันนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ฝังตะกรุดเงินเอาไปองค์ละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแล้วกันนะครับ องค์ละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะหลวงปู่ทิมวัดพระขาวครับ แล้วก็ต่อมานะครับมาที่รายการครับนางพญาจักรพรรดิมนพการนะครับหลวงพ่อวิชัยเนื้อผงนะครับ นางพญาจักรพรรดิมนพการปีหกสองครับปลุกเสกนะพี่นะตลอดนะครับห้าวาระพิธีเลยนะครับรุ่นนี้ครับสวยนะพี่นะองค์นี้เป็นตัวนะครับปัดนะเป็นหลังพระศิวลีปัดเงินนะพี่นะ หลังพระศิวลีปัดเงินเลขสวยครับเลขตองสามนะครับเลขสาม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 นะพี่นะสามสี่ตัวนะครับเลขสวยเลยนะครับองค์นี้ครับ เอาแบบราคาแบ่งปันไปเลยครับเอาไปสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครับ เอาไปสามร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะนางพญานะครับหลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นนะครับรุ่นนี้ครับ เลขสวยนะพี่นะแล้วก็รายการต่อมาครับมาที่รายการนะครับเหรียญนะครับชินบัญชรหลวงปู่จื่อวัดเขาตะเงาะอุดมพรนะครับเนื้อทองแดงนะพี่นะ ชินบัญชรนะครับหลวงปู่จื่อเนื้อทองแดงเอาไปเหรียญละสามร้อยนะครับ เหรียญละสามร้อยเท่านั้นครับปีห้าแปดนะพี่นะเหรียญนี้ครับรันเลขกำกับชัดเจนนะครับ แล้วก็ต่อมาครับล็อกเก็ตนะครับหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกริ่นกฐินครับรุ่นนี้ครับออกปีสี่เก้ารุ่นอายุยืนนะพี่นะหายากมากนะครับรุ่นนี้ครับอ่าเป็นล็อกเก็ตสีแดงนะครับหลวงพ่อเพี้ยนยืนแบบนี้นะพี่นะกฐินปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับเหรียญอ่าปีสี่เก้านะครับกฐินปีสี่เก้านะครับด้านหลังนะพี่นะเป็นหลังเสือนะครับอ่าเสือปีสี่เก้านะครับหลวงพ่อเพี้ยนแบบนี้นะพี่นะ อุดมวลสารเก่าพลอยเสกนะครับฝังตะกรุดทองคำแท้ด้วยนะครับอ่าฝังตะกรุดทองคำแท้ด้วยครับรันเลขกำกับชัดเจนครับหายากมากนะพี่นะต่อโค้ดวอถอครับวัดเกริ่นกฐินชัดเจนครับเอาไปองค์ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นครับองค์นี้ครับอ่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทจัดส่งฟรีนะพี่นะล็อกเก็ตยืนครับอ่าหลังฝังตะกรุดทองคำนะครับหายากเลยนะครับแล้วก็มีนะครับหลังฝังนะพี่นะอ่าหลังฝังเสือด้วยนะครับสวยเลยพี่นะ อ่าแล้วก็ต่อมานะครับมาที่รายการเหรียญหลวงปู่แสนวัดบ้านหนองจิกนะครับอ่าหลวงปู่แสนหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีนะครับรุ่นนี้ออกปีหกหนึ่งนะครับรุ่นมหาแสนสมปรารถนานะพี่นะมหาแสนนะครับปรารถนาแบบนี้ครับสวยพี่นะวัดบ้านหนองจิกนะครับ วัดบ้านหนองจิกนะพี่นะสวยเลยนะครับรันเลขกำกับชัดเจนนะครับองค์นี้ครับเอาไปองค์ละสองร้อยนะครับ องค์ละสองร้อยบาทเท่านั้นครับเหรียญหลวงปู่แสนนะครับพี่นะวัดบ้านหนองจิกนะครับ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับพี่นะเหรียญนี้ครับ แล้วก็ต่อมาครับเหรียญหลวงปู่แสนปีหกหนึ่งเหมือนกันนะครับรุ่นนี้ครับเป็นรุ่นนะครับรวยมหาเฮงนะครับ รวยมหาเฮงนะพี่นะหน้ากากอัปปาก้าครับเอาไปองค์ละสองร้อยบาทเหมือนกันครับเลขสี่เจ็ดสี่เลขหามสวยนะพี่นะ เอาไปสองร้อยบาทครับหลวงปู่แสนปีหกหนึ่งนะครับ แล้วก็ต่อมาเลยนะครับมาที่รายการเหรียญมหาปราบนะครับเหรียญมหาปราบหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูนนะครับอ่ารุ่นนี้ครับเหรียญนะครับเสมามหาปราบนะพี่นะ เนื้อทองพระประธานลงยาจีวรส้มนะครับเอาไปสองร้อยบาทครับองค์นี้ครับ หลังหนุมานมหาปราบเลขห้าเก้าเจ็ดด้วยครับเลขสวยเลยนะพี่นะองค์นี้ครับ แล้วก็ต่อมาครับมาที่รายการเหรียญหลวงปู่เคลือบย้อนยุคนะครับปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ครับรุ่นลูกเทวดานะพี่นะรุ่นนี้ครับ เอาไปเหรียญละสองร้อยแล้วกันนะครับเหรียญนี้ครับเฉลี่ยให้เลยนะครับเหรียญหลวงปู่เคลือบนะครับปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ครับรุ่นนี้ครับหลวงปู่เร่งวัดดงแขวนนะครับปลุกเสกนะพี่นะ สวยเลยนะครับ เอาไปเหรียญละนะครับสองร้อยบาทนะครับจัดส่งให้ฟรีนะครับ แล้วก็ต่อมาครับมาที่รายการพระปิดตานะครับ พระปิดตากนกข้างพิมพ์จัมโบ้นะครับหลวงพ่อสวัสดิ์นะครับรุ่นนี้ครับปิดตานะครับจัมโบ้หลวงพ่อสวัสดิ์นะพี่นะรุ่นนี้ครับอ่าวัดโพประสิทธิ์นะครับอ่าโพเทพประสิทธิ์นะครับลพบุรีเอาไปองค์ละ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทละกันครับเลี่ยมมาก็เกินแล้วพี่นะเฉลี่ยให้เลยนะครับปิดตานะพี่นะ อ่าก็ต่อมาเหรียญนะครับ หลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูนเนื้อทองแดงนะครับ เหรียญจัมโบ้นะครับรุ่นนี้ครับปีหกสามนะพี่นะเสมารวยทางเดียวหนึ่งหกแปดนะครับเอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะครับรันเลขกำกับชัดเจนนะครับ เสมาอายุวัฒนมงคลแปดสิบหกปีหลวงพ่อหวั่นนะพี่นะ แล้วก็ต่อมาเหรียญหลวงปู่จื่อวัดเขาตะเงาะอุดมพรนะครับรุ่นนี้ครับปีห้าแปดครับครบหกรอบนะครับหลวงปู่จื่อนะพี่นะเนื้อชนวนครับเอาไปสองร้อยบาทครับเหรียญนี้ครับเฉลี่ยให้เลยนะครับสองร้อยบาทเท่านั้นนะพี่นะ แล้วก็ต่อมาเหรียญหลวงปู่แสนนะครับเหรียญพญาเต่าหัวมังกรแบบนี้นะพี่นะหลวงปู่แสนนะครับเอาไป เหรียญละนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับเหรียญนี้ครับหลวงปู่แสนบ้านหนองจิกนะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับ แล้วก็ต่อมาเหรียญนะครับพระผงปลดหนี้นะครับพระผงหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดปลดหนี้ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดนะครับวัดเมืองยะลานะครับรุ่นนี้หลวงพ่อฉินนะครับปลุกเสกนะพี่นะ หลวงพ่อท่านฉินปลุกเสกเอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครับ รุ่นนี้นะพี่นะหลวงปู่ทวดนะครับเนื้อว่านนะครับ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะพี่นะสวยเลยนะครับ อ่าโอเคครับพี่นะวันนี้ครับผมจะมาแบ่งปันนะครับวัตถุมงคลนะครับเกจิชื่อดังนะครับเพียงเท่านี้นะครับพี่นะชอบรายการไหนนะครับแคปรูปรายการนั้นๆนะครับส่งมาให้ผมนะครับพี่นะทางช่องทางไลน์ได้เลยนะครับหรือว่าท่านใดนะครับไม่สะดวกในการแอดไลน์ก็สามารถนะครับโทรมาสอบถามได้นะครับผมผมจะขึ้นนะครับเบอร์โทรไว้ให้ด้านบนคลิปนะครับอ่าสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับ